เดือนเมษายนนี้เราต้องพูดถึงอะไรนะก็พูดถึงเรื่องของการสาดน้ำ
อืม
สงกรานต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่าการเล่นน้ำสาดน้ำในสงกรานต์ที่สนุกสนาน
ค่ะ
แต่เราต้องอยู่บนความปลอดภัยด้วยนะครับ
อืม
ทางด้านของคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติเห็นชอบ ห้า มาตรการคุมน้ำเมา ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติกล่าวถึงแนวทางการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ บอกว่าการบูรณาการแผนปฏิบัติการด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับชาติ ระยะที่สองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเป็นการควบคุมพฤติกรรมการขับขี่หลังการดื่มนะครับป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับอันนี้คือแนวคิดรณรงค์นะครับเพื่อการป้องกันและก็ลดปัจจัยเสี่ยงจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนและในส่วนของสิ่งสิ่งต่างๆนะครับเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยการบาดเจ็บที่เขารายงานที่ผ่านๆมา
ค่ะ ปีที่แล้วนะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ
คนที่ดื่มแล้วขับเนี่ยโอ้โหเยอะนะ
ค่ะ
เยาวชนต่ำกว่ายี่สิบปีเยอะนะคุณชัยศิลป์นะ
อาใช่ สี่พันสามร้อยสี่สิบ
อืม
ราย
อ่า
นะคะ เป็นเยาวชนต่ำกว่า ยี่สิบ ปี จำนวน ห้าร้อยสอง ราย ส่วนใหญ่นะคะ ดื่มแล้วขับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุล้มเอง
อืม
และอุบัติเหตุเกิดบนถนนสายรองมากกว่าสายหลักด้วย
ใช่
ยานพาหนะอันดับหนึ่งส่วนใหญ่ก็คือบนถนนนี่คือรถจักรยานยนต์นะคะ
อ่า รถจักรยานยนต์
ทีนี้ปีนี้รัฐบาลได้ออกมาตรการคุมเข้มช่วงสงกรานต์ค่ะ มีจุดเน้นในการป้องกัน
อืม
ห้า ข้อด้วยกัน
เริ่มจากนี่เลยกำหนดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์นะครับเพิ่มแล้วก็สองเพิ่มจำนวนด่านชุมชนเพิ่มความถี่การเรื่องของตรวจคัดกรองคนเมาสุราแล้วก็ตรวจระดับแอลกอฮอล์นะครับตรวจระดับแอลกอฮอล์ในผู้ขับขี่ที่เกิดอุบัติเหตุทุกราย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าพบอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ต้องสอบสวนขยายผลดำเนินคดีกับร้านค้าที่จำหน่ายด้วยนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็กวดขันการปฏิบัติตามกฎหมายห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะฮะตามพรบการจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยหก เอ่อ ยี่สิบสองนะครับแล้วก็เอ่อสุดท้ายก็คือส่งต่อผู้คุมประพฤตินะครับไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดนะ
ค่ะ ใช่ ส่งต่อผู้ถูกคุมความประพฤตินะคะฐานขับรถขณะเมาสุราทุกราย
อืม อืม
เข้ากระบวนการบำบัดนะคะ ก็มีทางด้านท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ ท่านก็ฝากถึงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ได้พิจารณาจัดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ แล้วก็ขอให้คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดหรือกทมนะคะ
อืม
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ร้านค้าและประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
อืม